สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แดงก็มาเลาะสวนอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่แดง มาอยู่ที่สวนให้ชมถั่วลันเตาพี่แดงเนาะเห็นไหม สวยงามมากๆเลยเห็นไหม ทั้งกินฝักแล้วก็กินเมล็ดนะเพื่อนๆกินฝักจะดอกสีม่วงๆนะงามมากมายเลย วันนี้พี่แดงจะมา ไขปัญหาข้องใจของเพื่อนๆนะคะสำหรับ สะเดาฝรั่งนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่แดงจะมาเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งเนาะ ว่าความแตกต่างนะระหว่างที่กินได้กับกินไม่ได้คู่เหมือนนะพี่แดงจะมาทำคลิปนะสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าความแตกต่างมันจะ แตกต่างยังไงนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะ วันนี้พี่แดงจะมาไข ข้อข้องใจของเพื่อนๆนะเพื่อนๆ เรื่องสะเดาฝรั่งเนาะ ต้นสะเดาฝรั่งนะที่พี่แดงบอกว่าต้นเกลี้ยงๆเนี่ย มันกินไม่ได้นะเพื่อนๆ และมีเพื่อนบางคนมาแย้งเนาะว่า มัน มีบางคนบอกว่าต้นเกลี้ยงๆกินได้นะ ก็อาจจะใช่นะเพื่อนๆเพราะว่า ต้นสะเดาอ่ะถ้าตอนมันยังเล็กๆนะยังเล็กๆยังต้นแบบ เด็กๆอยู่นะต้นเขาก็จะเป็นคล้ายๆกันนะเพื่อนๆ ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้เขายังไม่มีปุ่มนะคะเพื่อนๆแต่ว่า สำหรับต้นนี้คือมันกินไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆพี่แดงจะให้ดูข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะ นี่คือ ให้ดูที่สีนะเพื่อนๆสีเขา จะเป็นสีม่วงนะเพื่อนๆเห็นไหม ความแตกต่างเขาจะเป็นสีม่วงนะ สีม่วงใบเขาก็จะเป็น ใบที่แบบว่า ใหญ่กว่านะเพื่อนๆ ใบเขาจะใหญ่กว่าแล้วก็ช่วง ระหว่างความห่างก็จะห่างกว่า ใบเขาจะเป็น คล้ายๆรูปหัวใจเนาะแต่ที่กินได้มันจะเรียวยาวนะเพื่อนๆ ให้สังเกตนะเพื่อนๆให้สังเกตที่สีก็ได้นะเพื่อนๆสีเขานะ สีเขาจะเป็น สีม่วงอย่างนี้นะอันนี้คือกินไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แดงจะเอาที่กินได้มาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวพี่แดงจะไปเก็บก่อนเนาะ อันนี้พี่แดงเก็บมาแล้วเนาะเก็บมาแล้ว อันนี้คือต้น ash tree นะ ash tree หรือว่าต้นสะเดาฝรั่งนะ อันนี้คือ กินได้นะเพื่อนๆกินได้ ให้สังเกตนะ สังเกตนะเพื่อนๆสังเกตตรงก้านนะ ตรงก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะ สีเขียว ใบเขาก็จะเป็นเรียวๆยาวอย่างนี้นะ อันนี้คือสะเดาที่กินได้จริงๆนะ สำหรับที่มีปุ่มๆตุ่มๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล เหมือน สีน้ำตาลเล็กๆนะ ส่วนที่กินไม่ได้มันก็จะมีเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่เขาจะเป็น ปุ่มๆสีม่วงนะคะเพื่อนๆปุ่มๆสีม่วงนะเพื่อนๆให้สังเกตตรงใบก็ได้นะใบเขาจะยาวจะใหญ่กว่านะแล้วความห่างเขาก็จะห่างกว่านะ ความห่างนะเขาจะห่างกว่า สี เนี่ยอันนี้ระหว่างกินได้กับกินไม่ได้คือจะเห็นโดยชัดเจนนะเพื่อนๆไม่ ช่วงเนี้ยเขาจะใบเขาจะใหญ่เขาจะเห็นได้ชัดเจนเห็นไหมไอ้ที่กินไม่ได้เขาก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะเพื่อนๆ ก็ขอให้ระวังนะเพื่อนๆไอ้ที่กินไม่ได้เอาสังเกตง่ายๆก็แล้วกันเนาะ เพื่อ ไขข้อข้องใจอะนะ มันจะเป็นสีม่วงเนาะก้านก็จะเป็นสีม่วงแต่ถ้าตอนที่มันออกใหม่ๆมันจะคล้ายกันมากเพราะว่ามันยังไม่โชว์ก้านยาวๆอย่างนี้เนาะ มันก็จะคล้ายกันแต่ตอนนี้เขา ก้านเขายาวแล้วคือเขาเริ่มแก่แล้วเขาก็จะเห็นได้ชัดนะชัดเจนมากขึ้นนะ ประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ไขข้อข้องใจเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่ออกสีม่วงๆเนี้ย คือกินไม่ได้นะเพื่อนๆเอาง่ายๆกินไม่ได้ส่วนที่เป็น สีเขียวเนี่ยสีเขียวไปหมดเลยทั้งก้านเนี่ย ใบเขาก็จะเป็นเรียวๆอย่างเงี้ยอันนี้กินได้นะ ความแตกต่างเขาก็จะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเห็นไหม แตกต่างกันดู ระหว่างใบสองชนิดนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ แยกแยะได้แล้วเนาะเพราะว่า ระหว่างกินได้กับกินไม่ได้มันก็จะมีความแตกต่างกัน พอใบมันแก่มันก็เริ่มมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะ อย่างชัดเจนเห็นไหมเพื่อนๆมันจะไม่เหมือนกันเลยเนาะ ให้สังเกตที่สังเกตที่ก้านก็ได้ จะเป็นสีม่วงเนาะ ส่วนที่กินได้ก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะคะวันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ไขข้อข้องใจทุกคนแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ